87 รายตัวเลขของมาเลการฉีดวัคซีนจำนวนผู้ติดที่วันละ 500-600 เมื่อตอนปลายเดือนมิถุนายนติดเชื้อยืนยันสะสม 307,000 นะครับซึ่งระลอกนี้เนี่ยจะสิ้นสุดที่เท่าไหร่ ต่อเลยครับก็ได้ทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยทุกโรงพยาบาลในกรุงเทพไม่ดีนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีโอกาสที่เรามี เริ่มมีผลกระทบนะครับเรามีผู้ป่วยไว้ขยับ200 300 400เพราะเราเตรียมไว้สำหรับมากันเยอะขนาดนี้ในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อก็ ในจำนวนนี้เนี่ยมีบางส่วนอยู่กรุงเทพกำลังขอติดโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ตอนนี้ก็มีอยู่66เตียงหลายโรงพยาบาลที่ไม่ได้วางราคมนะครับเมื่อวานนี้ทางสบคแถลงก็กาฬสินธุ์ก็ยืนต้นๆนะครับซึ่งถูกปิดไปแล้วล่ะนะครับพอถูกปิดแล้วตอนนี้ที่ทำงานรับจ้างก่อสร้าง ต่อเลยครับ ไปนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับการตรวจมันด้วยนะครับต่อครับ นะครับก็มีขอนแก่น101สารคามและก็กาฬสินธุ์ครับนะครับถึงเมื่อวานนี้เรามีคนไข้นอนอยู่ ขอนแก่นมีเยอะที่สุดครับ542 101 5อำเภอทุกอำเภอจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจัดการได้นะครับเพราะว่าเขามีโรงพยาบาลสนามรองรับที่เหลืออีก2ใน3นะครับอีก20วันเนี่ยเดือนป่วยเข้ามาแล้วเนี่ย311ครับ แบบยืนยันนี่หมายถึง RT-PCR เลยนะครับไม่ต้องทำ RT-PCR ซ้ำ1 2ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงก็เป็นอยู่ในช่องสีเขียวนะครับการระบาดในพื้นที่ต้องชื่นชมทีมพื้นที่นะครับ
ในส่วนของ เดือนกรกฎาคม 2564 ครับ
ทางสาธารณสุขอำเภอดำเนินการทางโรงพยาบาลสนามนะครับ อย่างนี้
นี่รวมนามนด้วยใช่ไหมคะหรือยังไงเพราะว่าเห็นทางท่านนายแพทย์สสจว่า
สั่งไปเลยฮะวันที่19ให้พร้อมแล้วใช้เงินตัวนี้
ลุงกาฬสินธุ์เขต3นะครับ ยินดีให้การ
ต่อเลยครับ ผู้ติดเชื้อนะครับถ้าลากเป็นรายเดือนจะเห็นกราฟที่เห็นนะครับแล้วก็สีแดงก็เป็นผู้ป่วยสะสมอยู่ในมือของทีมการแพทย์อย่างเดียว นะครับใช้ที่ประชุมใหญ่ในการบริหารจัดการเพราะมีผู้ป่วยตกค้างการผู้ป่วยที่ตกค้างอยู่เปิดที่ม.กาฬสินธุ์ก็
เมื่อ 2 วันก่อนเนี่ย 45 ราย เมื่อวาน 65 ราย แล้วก็วันนี้ตัวเลขของวันนี้ 40 ราย ผู้ป่วยที่เข้ามาในพื้นที่มันทำให้ยอดสะสมของผู้ป่วยซึ่งอยู่ในโรงพยาบาล หลักๆของเราก็คือโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ โรงพยาบาลของชัย โรงพยาบาลกุชินารายณ์ โรงพยาบาลยางตลาดนะครับ โรงพยาบาลกำมะลาไสยเนี่ยมันเพิ่มจำนวนมากขึ้น จนเตียงที่มีอยู่เป็นเตียงเฉพาะสำหรับผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับเราจึงแก้ปัญหาด้วยการทำโรงพยาบาลสนามขึ้นมา รองรับขณะนี้เรามีโรงพยาบาลสนามที่เปิดบริการแล้ว2แห่งด้วยกัน แห่งที่1ก็อยู่ที่ข้างศูนย์ราชการ ก็คือโรงอาหารของศูนย์ราชการนั่นแหละรองรับผู้ป่วยได้ 43 เตียง แห่งที่2ที่ศูนย์ประชุมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ รองรับผู้ป่วยได้107 เตียงนะครับ ขณะนี้เดี๋ยวอีก2วัน วันพุธเนี่ยจะไปเปิดแห่งที่3ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์สาขานามนนะครับ ที่อำเภอนามน ตรงนู้นก็จะรองรับผู้ป่วยได้ประมาณสัก100 คนนะครับ เชื้อที่ระบาดอยู่เนี่ยเป็นเชื้อที่ค่อนข้างแพร่ระบาดได้ง่าย เป็นในสายพันธุ์เดลต้าของอินเดียนะครับ ก็จะแพร่ระบาดได้ค่อนข้างง่าย ก็ณขณะนี้นะครับ สถานการณ์ก็คือโรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยเต็มอยู่ การที่จะรับผู้ป่วยใหม่เนี่ยอาจจะจำเป็นต้องนำไปยังสถานกักกันก่อนนะครับ ชั่วคราวสำหรับรายที่ป่วยยังไม่มาก ยังมีอาการไม่มาก แต่ถ้าหากสำหรับรายที่ป่วยหนักๆ เชื้อเข้าปอดหรือว่าเป็นเยอะเนี่ย เราจะประสานกับทางโรงพยาบาลเพื่อที่จะขอเปิดเตียงพิเศษให้นะครับ ต่อไปก็จะพยายามดูแลบุคคลซึ่งเป็นคนกาฬสินธุ์ซึ่งกลับเข้ามาในพื้นที่นะครับ ให้ดีที่สุดครับ